สวัสดีครับ สวัสดีทุกทุกท่านนะครับ เราก็มาติดตามบทวิเคราะห์กันนะครับ ที่ได้วิเคราะห์แล้วก็โพสต์ลงในเพจเมื่อตอนเช้านะครับ เดี๋ยวเรามา มาติดตามรับชมว่าราคาตัวนี้เคลื่อนไหวอยู่ใน อยู่ในลักษณะแบบไหนนะครับ ก่อนจะรับชมนะครับ ก็ขอขอบคุณผู้สนับสนุนของเรานะครับ Broker เอ็ม เอ็กซ์ ซี Forex ซึ่ง Broker เอ็ม เอ็กซ์ ซี Forex นะครับ เปิดมาแล้ว แปด ปี เป็นโบรกเกอร์ที่มีความน่าเชื่อถือสูงนะครับ มีใบอนุญาต license นะครับของ แอล เอฟ เอส เอ นะครับ ซึ่งโบรกเกอร์ เอ็ม เอ็กซ์ ซี นะครับ จะตั้งอยู่ที่ประเทศมาเลเซียนะครับ ซึ่งจะอยู่ใกล้ประเทศไทยก็ถือว่าเป็นเพื่อนบ้านของเรา ถ้าท่านไหนนะครับ อยากจะไปเยี่ยมชมบริษัทก็สามารถเดินทางไปเยี่ยมชมได้นะครับ โบรกเกอร์ เอ็ม เอ็กซ์ ซี เป็นโบรกเกอร์ A-Book นะฮะ โบรกเกอร์ที่ส่ง ออเดอร์นะครับ ทุกออเดอร์เข้าสู่ตลาดหรือธนาคาร ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็การฝากถอนค่อนข้างที่จะเร็ว spread ค่อนข้างที่จะต่ำ และมีโปรโมชั่นดีๆนะครับ ออกมาเรื่อยๆทุกอาทิตย์นะครับ ทั้งนี้นะครับฝ่าย support นะครับ ก็ให้บริการ บริการลูกค้าคนไทยนะครับ ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงทุกวันจันทร์ถึงวันอาทิตย์นะครับ ใครติดปัญหาอะไรนะครับ ก็สามารถทักมาสอบถามพูดคุยกับฝ่าย support ของเราได้นะครับ ก็ขอเรียนเชิญนะครับเทรดเดอร์ทุกท่านนะครับ ช่วยสนับสนุนสปอนเซอร์ของเราด้วยนะครับ โบรกเกอร์ เอ็ม เอ็กซ์ ซี นะครับ โอเค มาเข้าเรื่องของของเรานะครับ บทวิเคราะห์ กราฟนะครับ มาเริ่มคู่ทองคำนะครับ คู่ทองคำตอนนี้นะครับ ราคาได้มีการดีดตัวขึ้นไปนะครับ คาดว่ามีโอกาสที่จะขึ้นมา test บริเวณ ห้าสิบจุดศูนย์ ได้นะครับ ต้องรอนะครับ รอให้ราคาเบรกห้าสิบ ขึ้นไปให้ได้นะครับ เมื่อราคาเบรกขึ้นไปได้ จุด จุดถัดไปนะครับ จะอยู่ที่ หกสิบเอ็ดจุดแปด จุดนี้นะครับ เป็น Key Level ที่เราจะรอเข้าเล่น sell นะครับสำหรับ คู่ทองคำ โอเคนะครับสำหรับตัวนี้ผมมองว่านะครับ ราคามีโอกาสนะครับ มีโอกาสที่จะดีดตัวขึ้นไป สังเกตจากแท่ง สังเกตจากแท่งนี้นะครับ เป็นแท่ง bullish นะครับ ค่อนข้างที่จะมีความรุนแรงนะครับ เห็นไหมครับ ตรงนี้เรามาดูใน time frame เอช วัน นะครับ เอช วัน ตรงนี้ราคาก่อตัวเป็น up trend นะครับ เห็นไหมครับ ตรงนี้ยกฐานนะครับ ยก high ยก low ขึ้นไปชัดเจนนะครับ มีโอกาสที่จะขึ้นไป test บริเวณ trend line จุดนี้ได้นะครับ แต่ Key Level สำคัญของเราจะอยู่ที่ระดับ Fibo หกสิบเอ็ดจุดแปด คือจุดนี้นะครับ โอเคไหมครับ นี่คือจุดที่เรา รอที่จะเข้าเล่น sell ถ้าใครจะเก็บสั้นก็ก็ดูจังหวะการเข้าดีๆนะครับ ถ้าราคาย่อตัวลงมานะครับ ก็สามารถหาจังหวะเข้าเล่น buy ได้นะครับ ก็ แนะนำนะครับ แนะนำก็คำนวณความเสี่ยงดีๆนะครับ เปิดหลอตเล็กๆ เข้าไปทดสอบตลาดกันดู โอเคนะครับสำหรับคู่ทองคำแต่ Key Level สำคัญนะครับ ที่จะรอคือระดับ Fibo หกสิบเอ็ดจุดแปด นะครับ คู่ถัดมาเป็นคู่ AUD แคด นะครับ AUD แคด ก็ก่อตัวเป็น downtrend ชัดเจนนะครับ เห็นไหมครับ ราคา ดิดตัวลงนะครับ เคลื่อนไหวอยู่ downtrend ชัดเจนนะครับ ตรงนี้เราก็จะ follow sell นะครับ เมื่อราคา ดิดตัวขึ้นมาถึง key level ที่สำคัญนะครับ เราก็จะเข้าเล่น sell สำหรับคู่ AUD แคด จุดเข้าเล่น sell นะครับ ที่ผมมองว่านะครับ ที่มีโอกาสจะเข้าเล่นได้คือระดับ Fibo เจ็ดสิบแปดจุดหก นะครับ เนื่องจากระดับ Fibo นะครับอยู่ อยู่ณ จุด Supply Zone พอดีนะครับ มัน Confluence กันก็ถือว่าจุดนี้เป็นเป็น Key Level อีกอีกจุดหนึ่งที่จะเข้าเล่น sell ได้ โอเคนะครับ และคู่สุดท้ายเป็นคู่ New เจ พี วาย นะครับ คู่นี้เราก็ได้ติดตามมาตั้งแต่วันจันทร์นะครับ ว่าจะ follow sell นะครับ เมื่อราคาดีดตัวขึ้นมาถึงจุดที่เราจะเข้าเล่นนะครับ ที่ ระดับ Fibo หกสิบเอ็ดจุดแปด แล้วก็ระดับ Fibo เจ็ดสิบแปดจุดหก นะครับ สองจุดนี้เป็น Key Level สำคัญนะครับ ราคาขึ้นมาถึงมีโอกาสที่จะ กลับตัวได้นะครับ หมายถึงราคาขึ้นมาถึงมีโอกาสที่จะดีดตัวลงอีกครั้งได้นะครับ ทุกท่านสังเกตตรงนี้นะครับ ตรงนี้ เห็นไหมครับ ฐานล่าสุดนะครับทำต่ำกว่าฐานเดิมตรงนี้ อันนี้คือบ่งบอกนะครับ เข้าเงื่อนไขของ Dow Theory นะครับ ตรงนี้เห็นไหมครับ เห็นชัดไหมครับ ตรงนี้ เมื่อเห็นลักษณะนี้นะครับ ก็สันนิษฐานสันนิษฐานได้เลยนะครับ ราคาตอนนี้กำลังเคลื่อนอยู่ในทิศทางฝั่งขาลงนะครับ เมื่อราคาดีดตัวขึ้นมาพักก็ให้ทุกท่านหาจุดที่จะเข้าเล่น sell นะครับ ไม่ว่าจะดูจากแนวต้านนะครับ หรือว่าเอา Fibo เข้ามาใช้ประกอบ หรือว่าจะดูจาก Supply Zone หรือว่าจะดูจาก คิว เอ็ม อันนี้ก็แล้วแต่แล้วแต่กลยุทธ์ของของท่านนะครับ ส่วนตัวผมนะครับ ผมก็ดูดูหลายปัจจัยนะครับ ไม่ว่าจะเป็น คิว เอ็ม นะครับ ตรงนี้เป็น คิว เอ็ม คิว เอ็ม ตรงนี้เป็น Supply นะครับ ตรงนี้ Supply Zone ผมเขียนไว้ ผมเขียนแบบนี้นะครับ Supply Zone ตรงนี้เป็นเป็นระดับ Fibo ที่ หกสิบเอ็ดจุดแปด ระดับ Fibo หกสิบเอ็ดจุดแปด นะครับ เป็นเป็น Key Level สำคัญนะครับ ที่ราคามักมาถึงแล้วก็จะกลับตัว โอเคไหมครับ จุดนี้เห็นไหมครับสามตำแหน่งนะครับ เกิดณจุดตำแหน่งเดียวกัน ก็ถือว่าเป็น Key Level ค่อนข้างจะมีความสำคัญ ก็ฝากทุกท่านเอาไป เอาไปวางแผนวิเคราะห์ดูนะครับสำหรับคู่ New เจ พี วาย โอเคครับ วันนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับ ใครมีคำถามอะไรก็สามารถ inbox เข้ามาสอบถามพูดคุยกันได้นะครับ หรือว่าจะคอมเมนต์สอบถามได้นะครับ วันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ